อยู่กันที่แบบฝึกหัดที่ เก้าจุดสิบ นะคะ คณิตศาสตร์ ป สาม เล่มสอง บทที่ เก้า การวัดความยาวค่ะ เป็นแบบฝึกหัดของสสวทค่ะ อยู่ในหน้าที่ หกสิบเก้า อันนี้ก็จะเป็นโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับความยาวนะคะ ก็คือจะเป็นเกี่ยวกับการคูณ แล้วก็การหารความยาวค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ข้อที่หนึ่งเลยค่ะ เขาให้เราแสดงวิธีหาคำตอบค่ะ เหรียญสิบ บาท หนึ่งเหรียญ หนา สอง มิลลิเมตร วางเรียงซ้อนกัน ยี่สิบเจ็ด เหรียญ สูงกี่เซนติเมตร กี่มิลลิเมตร อ่ะ ทีนี้เรามาดูในสิ่งที่โจทย์ถามกันก่อนค่ะ โจทย์ถามว่าสูงกี่เซนติเมตร กี่มิลลิเมตร สิ่งที่โจทย์ให้มาก็คือ ความหนาของเหรียญสิบ บาท หนึ่งเหรียญก็คือ สอง มิลลิเมตร แล้วก็บอกว่าถ้าวางเรียงซ้อนกัน ยี่สิบเจ็ด เหรียญ ก็คือวางเรียงขึ้นไปใน ยี่สิบเจ็ด เหรียญนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเขียนแสดงวิธีทำกันเลยค่ะ วิธีทำนะคะ เราก็เขียนในสิ่งที่โจทย์บอกก่อนเลยค่ะ เหรียญ สิบ บาท หนึ่งเหรียญ หนา สอง มิลลิเมตร อ่ะ ให้ใช้ตัวย่อได้ มมจุดนะคะ วางซ้อนกัน ยี่สิบเจ็ด เหรียญ อ่ะ สูง อยากรู้ว่าสูงเท่าไหร่เราก็นำ ยี่สิบเจ็ด มาคูณกับ สอง ใช่ไหมคะ สอง เจ็ด สิบสี่ ใส่ สี่ ทด หนึ่ง สอง สอง สี่ บวกทด หนึ่ง เป็น ห้า ได้ ห้าสิบสี่ มิลลิเมตร อ่า ลืม ลืมไปว่าเขียนตัวย่อได้เนาะ ตรงนี้ใครเขียนมมจุดก็ได้นะคะ หรืออีกอย่างหนึ่ง ห้าสิบสี่ มิลลิเมตรเนี่ย ถ้าคิดเป็นเซนติเมตร ก็จะได้ ห้า เซนติเมตร กับอีก สี่ มิลลิเมตรค่ะ อ่า ได้แล้วคำตอบข้อนี้ไม่ยากนะคะ ตอบเลขไทยด้วยค่ะ เสร็จแล้วในข้อที่หนึ่ง อ่า ต่อมามาดูกันที่ข้อที่สองค่ะ เหรียญสิบ บาท วางเรียงซ้อนกันสูง สิบหก เซนติเมตร แปด แปด มิลลิเมตร ถ้าหนึ่งเหรียญหนา สอง มิลลิเมตร มีเหรียญสิบ บาทวางซ้อนกันอยู่กี่เหรียญ อ่ะ อันนี้สิ่งที่โจทย์ถามนะคะ มีเหรียญสิบบาทวางซ้อนกันอยู่กี่เหรียญ สิ่งที่โจทย์บอกบอกความสูงที่ซ้อนกันเรียงซ้อนกันขึ้นไปเนี่ยสูงทั้งหมด สิบหก เซนติเมตร แปด มิลลิเมตร แล้วก็บอกข้อมูลมาอีกว่าถ้าถ้าสมมติว่าหนึ่งเหรียญเนี่ยมันหนา สอง มิลลิเมตรล่ะ จะมีเหรียญสิบบาท วางซ้อนกันอยู่กี่เหรียญใช่ไหมคะ อ่ะ อันนี้โจทย์ให้เป็นความสูงโดยรวมของเหรียญสิบบาทเนี่ยไม่ได้บอกมาว่ากี่เหรียญ บอกแค่ว่าเหรียญสิบบาทกองหนึ่งเนี่ยวางซ้อนกันขึ้นไปเนี่ยสูง สิบหก เซนติเมตร สิบ กับอีก แปด มิลลิเมตร ก็มันจะลักษณะประมาณนี้ อ่ะ ไม่ได้บอกมา ว่ากี่เหรียญ บอกมาว่าเนี่ยมันวางซ้อนกันอยู่นะ กี่เหรียญก็ไม่รู้แหละ วางซ้อนกันเนี่ยมันมีความสูง สิบหก เซนติเมตร กับ แปด มิลลิเมตร แล้วเขาบอกมาอีกว่าหนึ่งเหรียญเนี่ย หนึ่งเหรียญเนี่ย หนึ่งเหรียญเนี่ยสูง สอง มิลลิเมตร อยากรู้ว่ามีทั้งหมดกี่เหรียญนะคะ ข้อนี้ เราจะนำมาหาร เพราะว่าให้เป็นความสูงโดยรวมมา ให้เป็นความสูงของเหรียญหนึ่งเหรียญมา อยากรู้ว่ามีทั้งหมดกี่เหรียญเราก็จะต้องนำมาหารนะคะ อ่า เราก็มาเขียนในสิ่งที่โจทย์ให้มาเลย วิธีทำ เหรียญสิบบาท วางซ้อน กัน สูง สิบหก เซนติเมตร แปด มิลลิเมตร หรือถ้าเราคิดเป็นมิลลิเมตรล่ะ ถ้าคิดเป็นมิลลิเมตรเนี่ย เราจะได้กี่มิลลิเมตรคะ หนึ่ง เซนติเมตรมีค่าเท่ากับ สิบ มิลลิเมตรใช่ไหมคะ ถ้า สิบหก เซนติเมตรเนี่ย เราก็เอา สิบ คูณ สิบหก ได้ หนึ่งร้อยหกสิบ ใช่ไหมคะ หนึ่งร้อยหกสิบ บวกอีก แปด ได้ หนึ่งร้อยหกสิบแปด มิลลิเมตรค่ะ เราก็ บรรทัดที่สองเราก็เขียนเลยว่าเหรียญ หนึ่งเหรียญ สูง สอง มิลลิเมตร บรรทัดที่สามเขียนในสิ่งที่โจทย์ถามค่ะ ก็คือ มีเหรียญ สิบ บาท วางเรียง ซ้อน กันอยู่ หนึ่งร้อยหกสิบแปด หารด้วย สอง เท่ากับเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาลองหารสั้นกันดูนะคะ สอง หาร หนึ่ง ไม่ได้ แต่ สอง สามารถหาร สิบหก ได้ สอง อะไรให้ได้ สิบหก ก็คือ สอง แปด สิบหก สิบหก กับ สิบหก ลบกันเหลือ ศูนย์ ใช่ไหมคะ ต่อมาเราก็ดึง แปด ลงมา สอง อะไรให้ได้ แปด ก็คือ สอง สี่ แปด ได้ คำตอบก็คือ แปดสิบสี่ เหรียญค่ะ ได้แล้วเราก็มาตอบเลขไทยกันเลยค่ะ มีเหรียญสิบบาทวางซ้อนกันอยู่ แปดสิบสี่ เหรียญค่ะ เราไปรับชม แบบฝึกหัดหน้าถัดไปในวิดีโอถัดไปค่ะ